สร้างสรรค์ความบันเทิงดูเพลินๆ สบายๆ สไตล์ Angel Channel
ผมว่าไปกับแม่พี่พีทด้วยแล้วเขาจะได้เดินทางง่ายนึกออกปะ พี่สั่งกล่องสุ่มยกบล็อกคาเบเบวิธีจากกล้องทางไหนพี่สั่งกับตัวต้นทางของพี่ค่ะ กลับสายสามเมื่อไหร่ช่วงนี้น่าจะอยู่ยาวจนถึงเกือบสิ้นเดือนค่ะเพราะว่า งานอยู่ทางนี้หมดเลยแล้วก็ พี่พีทมีต้องไปหาดใหญ่อะไรสักอย่างอีกอันหนึ่งตอนประมาณวันที่สามสิบเพราะฉะนั้นฉันก็ไม่ได้อยู่บ้านหนูอยู่ดีเพราะฉันอยู่บ้านนี้ฉันก็จะไปเคลียร์นู่นเคลียร์นี่ขายคงขายของ พี่พีทก็ไปสัมมนาหรืออะไรสักอย่างไม่ได้ไปด้วย หรือฉันไปกับพี่พีทหรอฉันไม่ไหวฉันไม่ไหวปล่อยเขาไปเลย ฉันเคลียร์งานที่นี่ดีดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยหนูก็ซื้อเลยเข้าใจไหมเพราะว่าหนูแบบ ทำงานแบบเวลาทำงานหนูทำงานตลอดเวลาจริงๆอะไรเงี้ยเวลาอยากได้อะไรหนูก็แบบซื้อเลย ซื้อแบบซื้อเลย อันนี้เอาไปให้คนเอ่อคนที่ซื้อกันแดด น่ารักทุกอัน ทุกอัน น่ารักมาก หรือแบบ อยากได้แบบอาร์ตทอยอย่างเงี้ยก็ซื้อเลย ยก เราทำงานหนักมาก แบบ happy มีความสุขล่าสุดได้น้องกระต่ายบันนี่ตัว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มาด้วยตอนนี้ก็น่ารักเห็นปะเดี๋ยวมีอีกที่สั่งไว้ นี่ มาแล้วก็ดูซะหน่อย น่ารักมากหนูลูกตูตู้ น่ารักสุดๆ เนี่ยได้ไหมไม่ได้แกะเลย So cute บ้าบอ ไม่เล่นค่ะไม่ได้เล่นค่ะ จะไปแค่แบบออกรายการนิดหน่อยอะไรเงี้ยนี่น่ารักไหมคุณน้อง ตุ๊ตุ๊ เรายี่สิบเจ็ดยังชอบมากแต่ติดที่ จะสามสิบหกแล้วค่ะ ก็ยังชอบ ต่อให้วันหนึ่งอายุเจ็ดสิบ ก็ยังชอบค่ะ คนมันชอบอ่ะ ที่กบมีตู้ลงที่ไหนลงที่โรงพยาบาลค่ะมีสาขารามคำแหงเกษมราษฎร์รามคำแหงเกษมราษฎร์ ประชาชื่น รัตนา รัตนาลงยังไม่แน่ใจ แล้วก็ แล้วก็ที่ไหนบ้างอะ จำไม่ได้อะ ใช่ค่ะอันนี้เอาไว้ให้ คนที่ซื้อกันแดด รัตนาไม่เห็นกำลังจะไปลงบางแค เอออินเตอร์ใช่ ลองไปเล่นดูแต่ว่าตู้ชอบมีปัญหาอยู่ช่วงเนี้ยมันเป็นแรกๆกำลังทดลองอยู่ ไม่ชินกับสีผมชอบ อยากเปลี่ยนบ้างมันเบื่อมันแบบมันจำเจนึกออกปะ มันแบบ ซ้ำๆ เป็นคนแบบ ถ้าผมต่อให้ผมเสียผมขาดไปก็แบบน้อมรับกับสิ่งที่เราทำอะไรเงี้ย คือมันอยากทำ มันมีความสุขมันแบบรู้สึกว่าเออครั้งหนึ่งในชีวิตเราแบบเราได้เปลี่ยนสีผมได้ทำนู่นทำนี่ที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำอะไรเงี้ย มันคือแบบ ความสนุกเล็กๆน้อยๆในการใช้ชีวิต เข้าใจไหมพุทธ เพราะว่าแบบเราก็คงไม่ได้แบบสีผมนี้ตลอดไปอะไรเงี้ย หรืออาจจะตลอดไป ก็เป็นได้ แก่ๆมีลูกมีหลานบอกว่าเออตอนที่เหมือนว่าอนาคตเขาคิดผมสีแบบแบบนี้ขึ้นมาก็บอกว่าครั้งหนึ่งตอนฉันอายุเท่านี้ฉันก็ทำมาแล้วเหมือนกันอ่า อยากทำสีชมพูพาสเทลมากแต่ว่าสีผมมันไปไม่ถึงขอพี่สักถุงได้ไหมล่ะคุณน้อง
ได้เลย
แล้วพุทธโยนมาให้สิบถุง บอกว่าได้เลยค่ะ บอกว่าได้เลยค่ะสีเนี้ยทำไมให้ทำแต่สีฟ้าพุทธ พุทธลำเอียงปะเนี่ย
นี่ก็สีฟ้า
คุณไม่มีแต่สีฟ้าเหรอเนี่ย
แล้วก็ สีอะไร ชมพู
เออเอาเศษๆมาเอ้ยน่ารักหรือเปล่า โชว์คิวสุดๆคาปิบาร่าว่ะ
ใช่ หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบอะ หวานเจี๊ยบตัดขา หวานตัดขา บ้าบอ เจี๊ยบๆเลยอ่ะ สีดำก็สวยนะนะ ท้องแล้วเหรอ อืมยังแม่ท้องยังไงเอ่ยตอนเนี้ยปจดศาสตร์ขนาดนี้ไม่น่า ออกมาเป็นตอนๆขนาดนี้ไหม ออกมาจะเห็นภาพปะ ต้องให้บรรยายปะคือเมียไม่ต้องบรรยาย ออกมาขนาดนี้ ไม่น่า คือแต่งตัวทำแอปเหมือนเป็นคนท้อง ไม่น่าค่ะ ไม่น่า อันนี้ อันท้องอันนี้คือ หมูกระทุ
ปลาปู
สามช่าง นั่งจริง ออกมาเป็นต่องๆขนาดนี้ไม่น่าท้องอ่ะน่าท้องไม่ไล่อ่ะ ล้างหน้าก็ไม่น่าใช่ ฉ่ำคำหอมสุดๆ เข้าใจยัง เข้าใจยัง ไม่มีอะไรจริงใจเท่าอันนี้แล้ว จริงใจสุดๆ น้องชาบู น้องหมูกระทะน้องมะลา น้องน้ำสิน น้องเค้ก น้องหนมปัง อะไรอย่างเงี้ย ฉ่ำ ชุดนี้มันเป็นชุดแบบใส่ไปก่อนอะไรเงี้ยแบบปวดท้อง ท้องมันปวด น้องๆมาหมด ใช่ น้องๆมาหมด น้องโคน้องโคล่าอะไรเงี้ย น้องน้ำหวาน น้องทุเรียน จริงๆ น้องทุเรียนฉ่ำ อย่าพูดสิ พูดแล้วก็อยากกินทุเรียนแล้วเนี่ย ยังไง มันแปลกเกินละชีวิตอยู่ยากละ หรือฉันจะกินทุเรียนอีก
จึ้งเลยนะ